สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร้อยศพเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวฟูลอินเตอร์มิลานกัน ก็เป็น ID หลักของผมเอง แต่ว่ามูลค่าทีมเนี่ย อัพมาถึง120 ล้านล้านแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูทีมเก่ากัน นี่ทีมเก่าของเราช่วงก่อนสงกรานต์ 45 ล้านล้าน และตอนนี้ขึ้นมาถึง 120 ล้านล้านแล้ว เพียงแค่ 10 วันเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูทีมปัจจุบันกันเลยว่าพัฒนาไปถึงขนาดไหนแล้วไปดูกันไป นี่ปัจจุบันทีมของเราก็ได้อัปเกรดมา ก็มีเปลี่ยนหลายตำแหน่งอยู่นะเริ่มจากกองหน้ากันเลย เลาตาโร มาร์ติเนส ตัวนี้ก็อัปเกรดมาจากฟอรันซีซีนะ แต่ว่าก็ได้ความซิ่งขึ้นมาเยอะ การยิงเนี่ยไม่ต่างเลย ยิงดีหาช่องดี เครื่องตัวนี้ ดูแต่ต่อ 152 ยิงโกงยิงไกล ความพลิ้วนะดุดันแข็งแกร่งของจริง ตัวที่2เบอร์แคมป์ยังเป็นคนเดิมอยู่ก็เก่งอยู่ละเบอร์แคมป์คมครบเครื่อง แข็งแกร่ง ดื้อมากตัวนี้ ปีกสองข้าง ก็ฟิโก้ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ แล้วก็ซานเชสนี่มาแทนโพลิตาโน่ก็มี speed drift เพิ่มมา ก็มีความเร็ว เปิดบอลดี ปั่นใช้ได้ กลางรับของเรา2ตัว ตัวนี้ตอนแรกฝั่งดิมาโก้เนี่ยจะเป็นคาร์ลอสเจนนี่แมนนะ ตอนนี้เราก็อัปเกรดมาเป็นดิมาโก้ 25 TY แล้วก็ฝั่งมาติอุสเนี่ย เราก็อัพจากปี RTN เป็นปี DC นะครับ ดู stat กัน แต่ว่าดิมาโก้เนี่ยผมว่ายิงสู้คาร์ลอสไม่ได้นะแต่จ่ายบอลดีกว่า แบ็กสองข้างก็ยังเป็นคนเดิม เจ้ากาเซโล LOL บวก9 แล้วก็คาร์ลอสสกุโต้8 เซนเตอร์ของเรา2ตัว คู่เดิมลูซิโอป่าหวาน โมงดีรับแน่น มีความเร็ว นี่เกมรับ และสุดท้ายกับโกของเรา ก็ต้องลด FP กันหน่อย เป็นอูเดโร่ 19 NG ตัวนี้ก็ได้ฟรีบวก8มานะ แล้วก็มากดบวก9ทีเดียวติด โชคดีมาก ก็เหนียวโยตัวนี้สำหรับโกลด FP เดี๋ยวเราไปดูในไฮไลท์กันเลยว่าทีมนี้ จะดุเดือดแค่ไหนไปดูกันไป ก็ต้องบอกว่าเราโชคดีมากนะ จากก่อนสงกรานต์เนี่ย มูลค่าทีมเรา 45 ล้านล้าน แล้วสงกรานต์คูณ 2 มา 7 วันเนี่ย เราเติมวันละ 500 7 วัน 3,500 ได้ 700,000 FC เราไปซื้อแพ็คสงกรานต์แพ็คใหญ่ 1 กับแพ็คเล็ก 4 แล้วก็ 700,000 FC พอดี ก็เปิดได้ตัวลั่นๆมาเยอะนะ ก็มีอองลีโอที มีวิตินยา 25 TY มีเชโกวา 25 TY แล้วก็มีโจฮันทาด้วย ก็ ถือว่าโชคดี แค่ 7 วันทีมเราขึ้นมาเกือบ 3 เท่า แล้วก็เลาตาโร่เนี่ยเราได้มาตอน 26 ล้านล้านนะฟรีตลาด แต่ตอนนี้ราคาเลาตาโร่ก็ขึ้นไปเท่าไหร่ 48 ล้านล้านแล้ว แล้วก็ส่วนดีมาโก้เราฟรีตลาดมาตอน 8 ล้านล้าน ตอนนี้ก็ขึ้นไป 20 ล้านล้านแล้ว ความผิวของเลาตาโร่ ไง โอ้ แล้วยิงอย่างคม ของจริงครับตอนนี้ หาช่องดีมากเลาตาโร่ เอ๊ะไง โอ้โห ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลาตาโร่นะ ที่มาจบสกอร์ให้ทีม ก็กองหน้านะ คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ตัวนี้ แบกทีมได้สบาย อันนี้ตอนแรกเราเล่น 4-2-2-1-1 นะ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแผนมาเป็น 4-2-2-2 ละ ก็จากเบิร์กแคมป์ยืนกลางรุกก็เลื่อนขึ้นมาเป็นหน้าต่ำนะ ส่วนตำแหน่งอื่นก็เหมือนเดิม ยืนตำแหน่งเดิมกัน ก็พอยืนหน้าต่ำเนี่ยมันจะสอดเข้ามาทำประตูได้ ง่ายกว่า เหมือนวิ่งหาช่องดีกว่ากลางรุกนะ แล้วฟิโก้จ่ายอย่างดีไง นะ โปรแกรมก็ปั่นคมๆเข้าไป คมอยู่แล้วเบอร์แคมป์ นี่ หาช่องแล้วก็หักไปเลย แล้วก็สูตรเดิม เปิดมุมบักเกาหลี แผนนี้เราก็เล่นเหมือนเดิมนะ ส่งตัวว่าง มีจังหวะโล่งก็ยิง ไม่หักข้อก็ปั่น ส่งไปส่งมาเนี่ย เดี๋ยวมีตัวว่างให้อยู่ละ โห แล้วดูหักข้อของลาลาโล่ของจริงเลย ช็อตนี้ก็เรียกจุดโทษได้ก็ สังหารคมๆไป ไม่พลาดอยู่แล้วลาตาโร่ เนี่ยมีจังหวะก็ปั่น ไกลๆไม่สน ทีมเรายิงไกลทั้งทีมอยู่แล้ว เนี่ยหมุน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  เนี่ยปั่นเข้าไป ก็เปิดมุมบักเกาหลีเหมือนเดิม นี่ของชอบเราเลยนี่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ฟูลทีมอินเตอร์ ที่ อัปเกรดมา จากรอบที่แล้ว ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ